มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงนำกันกับยายน้อยค่ะ ตักข้าวใส่ติ๊บกันค่ะ ข้าวงามงาม กันนะคะ สุดยอดสุดยอด แล้วก็ กับแกงผักขี้เหล็กเนาะ แกงผักขี้เหล็ก นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ รออีกจักหน่อยกัน เป็นนิ่มจักหน่อยข้าวเหนียวยายน้อยไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ นุ่มดีค่ะข้าว นุ่มดีมากๆก่อนนะคะ จากที่ใส่ เข้า ใส่ติ๊บ โอ้ยทั้งงามเหลื่อมหยุบๆอยู่ เนาะข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆอยู่ค่ะ แซ่บคักค่ะ แล้วก็ กับแกงผักขี้เหล็กเนาะ แกงผักขี้เหล็กทอดหมู อัน หมูสามชั้น นี่ค่ะ กระเทียม นะคะ สุดยอดสุดยอด โอ้ยทั้งงามเหลื่อมหยุบๆอยู่ เนาะข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวยายน้อยไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ นุ่มดีค่ะข้าว นุ่มดีมากๆ นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ รออีกจักหน่อยกัน เป็นนิ่มจักหน่อยนะคะ สุดยอดสุดยอด หมูหมักน้ำปลาค่ะ หมูหมักน้ำปลา แซ่บๆหอมหอม หอมกระเทียม นี่ก็ติ๊บข้าว ติ๊บข้าวเหนียวจ้ะ มา นี่แล้ว ทำการใส่ข้าว นี่ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะ กับทอดหมู ทอดหมู นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทอดหมูจ้ะ แกงขี้เหล็ก ไว้ทั้งงาม เหลื่อมหยุบๆ อยู่ เนาะ ข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆ อยู่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับทอดหมูนี่ค่ะ แล้วก็แกงผักขี้เหล็ก โอ้ สุดยอดก่อนนะคะ ตอนที่ใส่ ใส่ข้าว ใส่ใส่ติ๊บ อยู่ข้าวนะ นุ่มดีขนาดค่ะ ข้าวนุ่มนุ่ม นุ่มงาม ข้าวนะ พูดนะ นี่ค่ะ กระเทียม นี่ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะ กับทอดหมู ทอดหมู อันหมูสามชั้น ข้าวเหนียวยายน้อยไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ นุ่มดีค่ะ ข้าวนุ่มดีมากๆ เลย ทั้งงาม เหลื่อมหยุบๆ อยู่ เนาะ ข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆ อยู่ค่ะ เลยทั้งงาม เหลื่อมหยุบๆ อยู่ เนาะ ข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆ อยู่ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียม เลยทั้งงาม เหลื่อมหยุบๆ อยู่ เนาะ ข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆ อยู่ค่ะ อยู่ข้าวนะ นุ่มดีขนาดค่ะ ข้าวนุ่มนุ่ม นุ่มงาม ข้าวนะ พูดนะ นี่ค่ะ กระเทียม ตักข้าวเหนียวใส่ติ๊บค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกละ ตักใส่ติ๊บฮ้อนๆค่ะ เริ่มยุบๆ ทอดหมู อันหมูสามชั้น มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงนำกันกับยายน้อยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ รออีกจักหน่อยก่อน เพิ่นนิ่มจักหน่อย ทอดหมู อันหมูสามชั้น โอ้ สุดยอด นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ รออีกจักหน่อยก่อน เพิ่นนิ่มจักหน่อย ทอดหมูจ้ะ แกงขี้เหล็ก อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวบัดเนี้ย นะคะ สุดยอด สุดยอด ทอดหมู อันหมูสามชั้น นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ รออีกจักหน่อยก่อน เพิ่นนิ่มจักหน่อยนี่ค่ะ กระเทียม โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด ทอดหมูจ้ะ แกงขี้เหล็ก ก่อนนะคะ จั่งสิส่าย ส่ายเข้า ส่ายใส่ติ๊บ นะคะ ข้าวนะงามขนาดเลย ทอดหมูจ้ะ แกงขี้เหล็ก ข้าวเหนียวยายน้อยไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ นุ่มดีค่ะข้าว นุ่มดีมากๆเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด ทอดหมู นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งข้าวเหนียวกินกับทอดหมูนี่ค่ะ แล้วก็แกงผักขี้เหล็ก เลยทั้งงาม เหลื่อมหยุบๆ อยู่ ข้าวนะ เหลื่อมหยุบๆ อยู่ค่ะ ข้าวเหนียวยายน้อยไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ